สื่อข่าวของเราอยู่ที่อบจเชียงใหม่นะครับคุณโกวิทบุญธรรมจะมีรายงานสดเข้ามาครับคุณโกวิทครับ
คุณอนุชาคุณปวีณาครับช่วงนี้เชียงใหม่อาจจะสภาพอากาศดีหน่อยนะครับถือว่าเป็นช่วงพักยกครับเพราะว่าที่เชียงใหม่เองเนี่ยอาจจะต้องเผชิญปัญหาฝุ่นควันอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนกันเลยทีเดียวนะครับและจุดที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับที่รายงานอยู่ขณะนี้คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางคณะทำงานทางด้านวิชาการของทางอบจเชียงใหม่ในการแก้ปัญหาฝุ่นควันนะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต โชค ชาคริต โชคอมรศักดิ์นะครับซึ่งเป็นคณะทำงานของอบจเชียงใหม่นะครับอาจารย์ครับภาพรวมของสถานการณ์ฝุ่นของเชียงใหม่ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ถือว่าเยอะไหมครับอาจารย์รวมถึงของภาคเหนือด้วยครับ
ครับสำหรับสถานการณ์ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาของทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็พบว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับซึ่งก็มีปัจจัยนะครับในเรื่องทั้งสภาพอากาศนะครับที่หลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็การระบายอากาศก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับดังนั้นเราจึงเห็นว่าสภาพ คุณภาพอากาศในในตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ
สีสีเหลืองสีแดงสีเข้มต่างกันนี่มันมันหมายความว่าไงครับอาจารย์
หมายถึงเรื่องของ คุณภาพอากาศครับถ้าสมมติว่าเป็นสี สีน้ำเงินนะครับสีเขียวเนี่ยครับแล้วก็สีเหลืองก็หมายความว่าคุณภาพอากาศอยู่ในระดับ ค่อนข้างดีนะครับ
ครับแล้วก็ฝุ่นที่เห็นเข้มๆเป็นสีม่วงส่วนใหญ่ของภาคเหนือหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะตอนนี้อยู่ตรงไหนครับ
สำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เยอะนะครับส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะครับซึ่งก็ ปัจจัยก็เนื่องจากแหล่งกำเนิดเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับแหล่งกำเนิดบริเวณนี้นะครับก็ยังพอมีอยู่แต่สำหรับแหล่งกำเนิดนะครับโดยเฉพาะจุดความร้อนจากการเผานะครับที่ตรวจสอบได้จากดาวเทียมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าน้อยมากนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าปัจจัยในเรื่องของสภาพอากาศนะครับหลายพื้นที่มีฝนตกสร้างความชุ่มชื้นนะครับดังนั้นแหล่งกำเนิดในพื้นที่ก็ลดลงนะครับบวกกับเรื่องของสภาพอากาศที่ที่มาช่วยนะครับก็ทำให้ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับแล้วก็ภาคเหนือสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ
ครับนี่ภาพรวมถ้ามาดูภาพตรงนี้ครับอาจารย์อันนี้ก็คือวันนี้เชียงใหม่นี่ไม่มีจุดความร้อนเลยใช่ไหมอาจารย์
สำหรับวันนี้นะครับเชียงใหม่ก็ก็ไม่มีจุดความร้อนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้นะเป็นช่วงฤดูหมอกควันนะครับแล้วก็จากการที่เราได้วิเคราะห์นะครับว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือแม้แต่พื้นที่อื่นๆนะครับในในภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่นะครับที่มักจะถูกไฟไหม้ซ้ำซากอยู่เป็นประจำ เกือบทุกปีนะครับดังนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ก็อาจจะถูกเผาไหม้ไปแล้วนะครับแล้วก็บางพื้นที่นะครับที่จากข้อมูลของเรานะครับพื้นที่เผาไหม้ซ้ำซากเนี่ยยังไม่ถูกไหม้นะครับดังนั้น หลายๆบริเวณนะครับเราอาจจะต้องใช้ข้อมูลตัวนี้นะครับในการเฝ้าระวังสถานการณ์ครับ
เห็นบอกว่าสามารถดูได้ในเรื่องของการระบายอากาศได้ด้วยนี่สามารถแจ้งเตือนได้ด้วยของประชาชนในพื้นที่เชียงใหม่ได้ด้วยได้ไหม
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่เราใช้เป็นข้อมูลในการ แจ้งเตือนนะครับหรือเฝ้าระวังในเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากข้อมูลที่เป็นการตรวจวัดนะครับจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็เครือข่ายตรวจวัด เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเช่น ดัสบอย นะครับแล้วก็เครือข่ายอื่นเนี่ยเรายังใช้ตัวที่เราเรียกว่าดัชนีทางอุตุนิยมวิทยานะครับในการเฝ้าระวังนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของดัชนีการระบายอากาศนะครับซึ่งเป็นดัชนีที่บ่งบอกว่าหากมันมีฝุ่นควันในพื้นที่นะครับศักยภาพในการระบายอากาศนะครับจะสามารถระบายอากาศได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่ง ในช่วงที่ ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับที่สถานการณ์ค่อนข้างที่จะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างสูงนะครับมันมีปัจจัยทั้งในเรื่องของการระบายอากาศที่แย่นะครับรวมทั้งปัจจัยในเรื่องของแหล่งกำเนิดนะครับที่หากเราย้อนไปดูนะครับช่วงก่อนหน้านั้นก็คือมีแหล่งกำเนิด กระจายอยู่ในพื้นที่ทั้งภาคทั้งจังหวัดเชียงใหม่เองแล้วก็พื้นที่โดยรอบตรงนั้นก็เป็นเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมสถานการณ์ในก่อนหน้านั้นนะครับถึงถึงถึงมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างแย่ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ชาคริตนะครับนี่เป็นภาพรวมของสถานการณ์ฝุ่นควันที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งเชียงใหม่เองรวมถึงภาคเหนือเองอาจจะต้องเฝ้าระวังในพื้นที่อีกอย่างน้อยคือ สองถึงสาม เดือนในช่วงฤดูฝุ่นนี้นะครับที่อบจ.เชียงใหม่ถือว่าเป็นอบจ.แรกนะครับคุณผู้ชมที่สนับสนุนงบประมาณในการแก้ปัญหาฝุ่นควันโดยสนับสนุนก่อนหน้านี้งบลงไป ปีที่แล้วสิบสามล้านปีนี้สิบล้านนะครับเพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการแก้ปัญหารวมถึงข้อมูลสนับสนุนด้านวิชาการตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้ามาบัญชาการแล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดสร้างความตระหนักรู้ในการแก้ปัญหาโดยภาพรวมครับนี่คือบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ฝุ่นภาพรวมของเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือครับคุณอนุชาคุณปวีณาครับ